ก็จะมารีวิวกรงใหม่นะ นี่จะเป็นกรงของแฮมสเตอร์นะคะ ก็แฮมสเตอร์จะอยู่ข้างในบ้าน ค่ะมาเริ่มแนะนำกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นขวดน้ำเก่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นจักรเก่า ที่เราเอาจักรเก่าแล้วก็ขวดน้ำเก่ามาเพราะว่าขวดน้ำนั้นมันเล็ก มันน่าจะเหมาะกับกรงเล็กมากกว่า แล้วก็อันนี้จักรมันไม่รู้เป็นไรนะคะ มันดังเอียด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 ตลอดเวลาเลยที่มันปั่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านนะ บ้านของแฮมสเตอร์ สามารถถอดหลังคาได้ ออกมาแล้ว เป็นท่อนะ อันนี้เป็นท่อ นี่ลงท่อแล้ว ค่ะ มันก็จะไปปั่นจักรดูก่อน อ่ะ ไม่ปั่น ที่มองกล้องเด้อ ไม่ปั่นสิ นะคะ ดูมันปั่นก่อน มันไม่กล้าปั่นแล้วไง ไม่ปั่นแล้วเอา ค่ะ เดี๋ยวมาดูนี่ข้างล่างนะ มันจะสามารถถอด เปลี่ยนขี้เลื่อยได้นะ แต่เราเพิ่งเปลี่ยนให้มันเอง เพิ่งทำความสะอาดกรงไปนะคะ โอเค เรามาดูตรงนี้มันจะมีถาดอาหารอยู่ นี่นะ มีถาดอาหารสีน้ำตาลอยู่ นะคะ มันสามารถลงไปกินข้างในได้เลย ตัวมันเล็กไง โอเค ข้างบนก็สามารถเปิดได้นะ นี่นะอันนี้เราเอาหนีบเอาไว้กันมันเปิดเองนะ เพราะมันชอบปีนกรง นี่เปิดได้ เป็นกรงที่ถูกแล้วก็คุ้มมากนะคะ นี่มาดูแฮมสเตอร์ เมื่อกี้ไม่เห็นนะคะ มันอมข้าวไว้ในปากเต็มเลยอะ อมไว้เยอะมาก มันก็จะเอาไปไว้ในบ้าน นี่นะ เข้าบ้านแล้ว นี่จะเป็นกรงใหม่ มาเทียบกับกรงเก่า นะคะ นี่คือกรงเก่านะคะ เป็นจักรของกรงใหม่ แล้วก็เป็นขวดน้ำของกรงใหม่นะคะ แต่ตอนนี้เราซ่อมมันได้แล้วมันไม่ดังเอียดเอียดแล้ว แต่ว่าก็จะเอาไว้ในกรงนี้
เอาไว้แยกตอนมันท้องใช่ปะ
ใช่ เอาไว้แยกตอนมันท้อง แล้วก็มีอีกกรงด้วยแหละ แต่มันเป็นอ่างปลานะ นี่เลยสามารถเปิด อันนี้ตรงนี้มันสามารถเปิดได้เหมือนกรงเก่า ข้างๆมันจะเปิดได้แบบนี้ นี่เปิดได้แบบนี้นะ สามารถเปิดได้ทั้งสองกรงเลย รู้สึกยี่ห้อเดียวกัน แต่เราแกะยี่ห้อมันไปแล้วอะ แต่อันนี้ยังไม่แกะ เพราะว่ามันเป็นสีเหลืองๆแบบนี้แหละ แล้วก็เป็นตัว S ขึ้นมา น่าจะยี่ห้อเดียวกันนะ
เขี่ยหนูออกมาสิ